หลินหลิน ท่าขอนยาง น้องหลินหลินที่ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในโลกโซเชียล ด้วยความน่ารักและกล้าแสดงออกของน้องที่โดดเด่น แฟนคลับก็ต่างเอ็นดูคอยให้กำลังใจ สนับสนุน support ผลงานของน้อง ด้วยความน่ารัก จึงทำให้ผลงานเข้าตากรรมการ ได้มีผู้ใหญ่ใจดี ได้ชวนน้องไปแสดงหนัง และรีวิวสินค้าต่างๆ ทำให้น้องได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และเปลี่ยนไปจากอดีตเป็นอย่างมาก ความสำเร็จทั้งหมดนี้ต้องขอชื่นชมผู้ที่อยู่เบื้องหลังของน้องก็คือ พี่เบ้นที่คอยช่วยเหลือน้อง ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ และทำให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้น้องได้มีผลงานให้ FC ได้ชื่นชมมากมายหลายอย่าง จนกลายมาเป็นหลินหลิน ท่าขอนยางจนถึงทุกวันนี้ และใครที่ชื่นชอบหลินหลิน ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานและให้กำลังใจน้องกันด้วยนะคะ